นอกจากนี้นะคะโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ยังได้ร่วมกับสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาและโรงแรมกว่า ยี่สิบ แห่งในพื้นที่ค่ะร่วมการลงนามบันทึกข้อตกลง SHA Extra Plus นะคะเพื่อยกระดับมาตรฐานในการเปิดประเทศที่กำลังจะมาถึงค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ร่วมกับสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาและโรงแรมในพื้นที่กว่า ยี่สิบ แห่งค่ะได้ร่วมกันทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง SHA Extra Plus มาตรฐานเพื่อยกระดับการเปิดประเทศเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวค่ะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กฤษอังคูลเชษเชษเผ่าพันธ์รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่และดรสิทธิพงศ์สิทธิพัฒน์ประภากรรมการสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลานะคะซึ่งเป็นโครงการค่ะที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่จะทำหน้าที่ในการดูแลสุขภาพนักท่องเที่ยวร่วมกับโรงแรมที่มีการลงนาม SHA Extra Plus นอกจากนี้นะคะก็จะมีการร่วมกันปฏิบัติการอย่างเช่นการตรวจโควิด สิบเก้า นะคะด้วยวิธีการ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งจะรู้ผลอย่างรวดเร็วทำให้นักท่องเที่ยวนะคะสามารถเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ได้อย่างสบายใจรวมไปถึงค่ะจะมีการเดินหน้าให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะพนักงานที่ปฏิบัติงานในโรงแรมนะคะด้วยวิธีการ พี พี อี และก็ เอ ที เค พร้อมกันนี้นะคะก็จะมีการทำหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยชาวต่างชาตินะคะรวมไปถึงระบบประกันในต่างประเทศและก็จะมีการจัดทีมแพทย์เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญค่ะและอุปกรณ์ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในกรณีที่พบว่ามีผู้ติดเชื้อนะคะและจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายเข้าสู่ระบบการรักษาโดยจะมีทีมแพทย์พยาบาลที่เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลในการทำหน้าที่ดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ